ยอดขายกระบะปิกอัพขนาด 1 ตัน ปี 2024 แชมป์ยังเป็นหน้าเดิม Hilux Revo ครองแชมป์แม้ว่าจะอยู่ในช่วงปลายโมเดล และมีข่าวข่าวว่าจะมีการปล่อยในส่วนของรุ่น All New สำหรับกระบะ Hilux ก็มีภาพ spy shot และรถที่วิ่งทดสอบยังเมืองไทย ส่วนอันดับ 2 ก็เป็นเพื่อนร่วมสัญชาติอย่าง Isuzu D-Max ก็มียอดขายรวมกัน 2 ค่ายนี้แสนกว่าคันเลยทีเดียวสำหรับปี 2024 ส่วนอันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 อันดับ 6 อันดับ 7 และอันดับ 8 รวมไปถึงอันดับ 9 ยังเป็นค่ายรถจากญี่ปุ่นมี 2 ค่ายจากจีนก็คือ MG กับ Great Wall Motor ที่สอดแทรกเข้ามาอยู่ในที่อันดับ 7 แล้วก็อันดับ 9 นอกเหนือจากนั้นเป็นรถญี่ปุ่น และกระบะอเมริกันอีกหนึ่งค่ายก็คือ Ford Ranger ที่ทำยอดขายได้ค่อนข้างที่จะดี และมีขุมพลังรวมไปถึงรถให้เลือกหลากหลาย segment เลยทีเดียวสำหรับ Ford Ranger ถือว่ามาแรงตั้งแต่ Ford Next Gen รวมไปถึง Ford Everest ด้วย สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดตสำหรับกระบะนะยอดขายในปี 2024 นะว่ารุ่นไหนนะครับขายไปกี่คันและรุ่นไหนที่กำลังมาแรง และรุ่นไหนที่จะหายไปเดี๋ยวมาลองไล่เรียงกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะสำหรับในปี 2024 นะก็มีการเปิดตัวรถใหม่หลายรุ่นนะแต่ในส่วนของกระบะนะครับก็จะมีเพียง Ford Next Gen นะที่มาแรง แล้วก็ Mitsubishi Triton นะที่มีการเปิดตัวรุ่นใหม่มานะรวมไปถึง Isuzu D-Max นะครับก็มีการเพิ่มในส่วนของเครื่องยนต์นะ 2.2 ลิตรนะครับ Max Force นะถือว่าเป็นขุมพลังแห่งอนาคตของเขาเลยก็ว่าได้นะรวมไปถึง Mazda BT 50 นะครับว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะไปนะแล้วก็มีกระบะจากจีน 2 ค่ายนะทาง MG แล้วก็ Great Wall Motor นะครับอันดับที่1นะครับเป็นหน้าเดิมนะเจ้าเดิมนะแม้ว่าจะอยู่ในช่วงปลายโมเดลนะแล้วก็มีข่าวว่าจะเปิดในส่วนของรุ่น All New นะครับเปิดตัวรุ่น All New นะแล้วก็มีรถที่วิ่งทดสอบที่ประเทศไทยนะเผยให้เห็นดีไซน์นะเป็นที่แรกในโลกเลยนะครับแต่เขาก็มีการพรางตัวไว้นะสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับยอดจำหน่ายอยู่ที่ 66,244 คันนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในประเทศไทย แล้วก็ยาวนานต่อเนื่องนะสำหรับกระบะ Hilux Revo นะก็มีทั้งรุ่น standard นะเครื่องยนต์ 2.4 2.8 ลิตร รวมไปถึงกระบะสมรรถนะสูงอย่างตัว GR นะครับก็ถือว่ายอดขายของเขาก็ดีเลยนะสำหรับ GR นะครับทะลุ 1,000 คัน ส่วนอันดับ 2 นะก็เป็นเพื่อนร่วมสัญชาตินะอย่าง Isuzu D-Max นะครับก็โดน Toyota Hilux นะทิ้งห่างไปเกือบจะ 5,000 คันนะครับก็ขายได้นะ 61,580 คันนะสำหรับ Isuzu D-Max นะไม่ว่าจะมีการ minor change นะรวมไปถึงเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์นะจาก 1.9 มาเป็น 2.2 Max Force นะส่วน 1.9 ก็ยังมีจำหน่ายนะในรุ่น Hybrid นะครับส่วน 1.9 น้ำมันล้วนนะต้องสอบถามศูนย์บริการดูว่ายังมีรถอยู่ไหมนะครับถ้าใครอยากจะได้ 1.9 ถือว่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดให้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะสำหรับ D-Max 1.9 นะและกระบะเบอร์ 3 ที่จำหน่ายในเมืองไทยนั่นก็คือ Ford Next Gen นะครับ Ranger นะถือว่า รุ่นนี้นะเปิดตัวมาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะทั้งดีไซน์นะตัวรถที่มีความสวยงามความดุดันนะออปชั่นให้มาแบบไม่มีกักเลยขุมพลังนะครับ 2.0 นะ bi-turbo นะมีทั้งเทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบคู่นะรวมไปถึง Raptor นะครับและยังมีเครื่องยนต์ V6 ให้เลือกอีกนะถือว่ามาให้ครบเลยสำหรับ Ford Ranger นะครับยอดขายนะอยู่ที่ 12,773 คันนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะรุ่นนี้นะครับตั้งแต่เปิดตัวมา Ford Next Gen นะครับด้วยดีไซน์นะที่มีความดุดันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะขุมพลังนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายนะสำหรับรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวนะสำหรับไฮบริดนะเขาก็จะนำมาจำหน่ายส่วนที่ไทยนะต้องรอลุ้นนะว่าจะทำตลาดไหมนะที่ต่างประเทศนะครับรุ่นนี้ก็จะเริ่มทำตลาดในปี 2025 นี้นะสำหรับ Ford Ranger Plug-in Hybrid นะครับกระบะเสียบปลั๊กจาก Ford นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่แซงทั้ง Mitsubishi Triton นะ Nissan Navara ขึ้นมานะครับและ BT 50 นะส่วนอันดับที่ 4 นะครับลำดับที่ 4 ก็จะเป็น Toyota เหมือนเดิมนะครับ Hilux Champ นะครับมียอดจำหน่ายค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับคนที่นำไปตกแต่งนะก็ถือว่าเป็นขวัญใจนะครับคนที่ชอบแต่งรถสไตล์นี้นะก็เอาไปทำในส่วนของ ธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงพาณิชย์หรือว่าแต่งเพื่อความสวยงามนะสำหรับ Hilux Champ นะยอดขายก็ 11,743 คันเลยทีเดียวนะครับยอดขายหลักหมื่นเลยสำหรับ Hilux Champ นะส่วนอันดับที่ 5 นะครับ Mitsubishi Triton นะครับแม้ว่าจะมีการเปิดตัวแล้วก็เพิ่มในส่วนรุ่นขับสีมาเมื่อต้นปี 2024 นะยอดขายนะก็ยังไม่แตะหลักหมื่นนะครับอยู่ที่ 6,898 คันนะสำหรับในไทยนะส่วนที่เขาขายดีก็จะเป็นตลาดอินโดนีเซียนะครับนี่ เบอร์หนึ่งเลยนะครับนี่ Mitsubishi Triton นะเบียดกับ Hilux Revo เลยก็ว่าได้นะสำหรับกระบะจากมิตซูนะก็คือมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะอยากได้กระบะที่มีการ model change นะครับหรือว่าปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแชสซีตัวถังเครื่องยนต์นะครับรวมไปถึงภายในนะ Mitsubishi Triton ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับส่วนอันดับที่ 6 นะครับลำดับที่ 6 ก็จะเป็น Nissan Navara นะครับยอดขายตัวเนี้ยไม่ถึง 3,000 คันเลยก็ว่าได้นะก็ลากขายมาจะครบ 10 ปีแล้วนะก็มีข่าวว่าจะมีการทำรุ่นใหม่ออกมานะแต่ก็ยังเงียบไปนะครับมีการปรับเปลี่ยนภายในให้ดูหรูหราขึ้นกว่าเดิมนะนำภายในของ Nissan Terra มานะก็ถือว่าสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าดีไซน์ภายนอกอาจจะยังไม่โดนใจคนไทยเท่าไหร่นะยอดขายก็ทั้งปี 2024 นะครับ 2,478 คันนะครับก็จะไม่ถึง 3,000 นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ต้องลุ้นว่าจะอยู่หรือว่าไปต่อนะครับและมาถึงลำดับที่ 7 นะครับเป็นกระบะจากจีนนะ MG Extender นะครับช่วงนี้นะก็มีส่วนลดนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยหลักแสนเลยก็ว่าได้นะสำหรับ Extender นะครับถ้าหากใครสนใจก็ลองไปสอบถามศูนย์บริการใกล้บ้านดูนะในส่วนของปี 2024 นะครับยอดจำหน่ายของเขาก็อยู่ที่หลักพันนะครับ 1,124 คันนะสำหรับ MG Extender นะก็เป็นอีกหนึ่งค่ายนะจากพี่จีนของเรานะครับที่มี EV เป็นตัวชูโรงนะก็ถือว่ากระบะนะก็ยังขายได้อยู่นะหลักพันนะส่วนอันดับที่ 8 นะครับเป็นกระบะจากค่ายญี่ปุ่นนะครับ Mazda นะ BT 50 นะครับคู่แฝดหรือว่าฝาแฝดของ Isuzu D-Max นะครับยอดขายก็ถือว่าห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็ว่าได้นะยอดขายของเขาเพียงหลักร้อยเองนะครับ 486 คันนะแม้ว่าจะมีการปรับในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าใหม่นะ Minor Change นะครับในปี 2025 นี้นะก็ถือว่าได้เครื่องยนต์ Isuzu ไปด้วยนะ Max Force นะ 2.2 ลิตรนะครับแล้วก็ได้ดีไซน์ในส่วนของด้านหน้าใหม่นะภายในด้านท้ายใหม่นะครับก็มีการปรับค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะสำหรับ Mazda BT 50 นะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปทดลองขับได้นะเพราะว่าดีไซน์ออกมานะบางคนก็บอกว่าสวยกว่าคู่แฝดอีกนะครับสำหรับดีไซน์ภายนอกนะและลำดับที่ 9 นะครับที่เรานำมาวันนี้ก็เป็นกระบะจากจีนนะครับโพเออร์สาหานะก็เกตวอลมอเตอร์ส่งเข้าประกวดนะครับยอดขายเพียงหลักสิบนะครับสำหรับกระบะรุ่นนี้นะครับ21 คันนะก็ถือว่าไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะสำหรับโพเออร์สาหารุ่นนี้นะครับก็เป็นกระบะจากพี่จีนนะส่วนมากเขาจะไปเน้นในส่วนรถยนต์ไฟฟ้าซะมากกว่านะครับแล้วแฟนล่ะครับชอบรุ่นไหนนะครับสำหรับกระบะที่ไล่เรียงมานะตั้งแต่ Toyota นะครับ Isuzu Ford นะครับ Mitsubishi Nissan MG Mazda แล้วก็ Great Wall Motor นะครับและในปี 2025 นะครับยังมีกระบะที่จะเข้ามาเสริมทัพอีกนะสำหรับกระบะไฟฟ้านะจากพี่จีนนะครับ BYD นะครับ Sharp 6นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองเลย อาจจะเอามาขย่มแบรนด์จากญี่ปุ่น หรือแบรนด์จากฝั่งยุโรปอเมริกาก็เป็นไปได้นะครับแฟนๆแล้วครับชอบค่ายไหนนะครับรุ่นไหนนะที่ถูกใจแฟนๆนะสำหรับรถยนต์ที่ไล่เรียงมานี้ในส่วนของกระบะนะครับสำหรับแฟนๆ Hilux นะคงต้องจับตาดูนะว่ารุ่นใหม่ gen ใหม่นี้นะจะเปิดตัวในช่วงไหนนะสำหรับปี 2025 นะดีไซน์ออปชั่นราคาจะโดนใจแค่ไหน จะสามารถยึดครองเบอร์หนึ่งในเมืองไทย หรือว่าที่ออสเตรเลีย หรือว่าตลาดต่างประเทศได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับ Hilux Travo นะที่เขามีการจดสิทธิบัตรไปนะครับแฟนๆชอบรุ่นไหนนะลองคอมเมนต์ได้บอกกันหน่อยนะครับ Hilux Isuzu Ford Mitsubishi Nissan MG Mazda แล้วก็ Great Wall Motor และยังมี BYD ที่จะเปิดตัวในปี 2025 นี้นะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ร่วมแสดงความคิดเห็นนะเกี่ยวกับยานยนต์นะครับใต้คลิปนี้เลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ